อันนี้กราบนมัสการท่านอาจารย์ขอเรียนถามท่านอาจารย์ว่าการตกปลา เพื่อเลี้ยงชีพและการตกปลาเพื่อเข้าแข่งขันเกมกีฬามีคุณโทษหรือบาปกรรมมากน้อยเพียงใด โอ้ยมันบาปตรงนั้นแหละ <laughs> มันบาปตรงนั้นแหละมันไม่ได้ไอ้บาปก็มันก็ไปไปไปเข้าตาชั่งไม่ได้ซะด้วยนะ แต่รวมความแล้วคือมันบาป เออ จะมาเลี้ยงชีพก็ตาม เราอะเราเลี้ยงชีพเนี่ยเราไปฆ่าเราไปฆ่ามาเลี้ยงชีพเนี่ยเดี๋ยวเขาก็มาฆ่าเราเพื่อเลี้ยงชีพบ้างเหรอเป็นยังไงดีไหมล่ะเออเขามองเห็นไอ้สร้อยคอเราอยู่ในอยู่ในคอเนี่ยโอ้ยไม่มีเงินกินข้าวว่าฆ่าไอ้คนนี้มาเอาทองไปเลี้ยงชีพตัวเองเนี่ยดีไหมเราชอบไหมล่ะ เราไม่ชอบคนอื่นเขาก็ไม่ชอบมดบวกมันก็ไม่ชอบเหมือนกันมันไม่ได้ว่ามันเกิดมาเพื่อเลี้ยงชีพเรานะมันเกิดมามันก็เป็นเจ้าของชีวิตมันเป็นเจ้าของร่างกายของมันไอเรามาขี้ตู่เองว่าเนื้อมันเป็นอาหารของเราอ่ะ เดี๋ยวมันก็มาขี้ตู่สร้อยคอมันเป็นคอของเราเป็นของมันมันมาฆ่าเรามั่งก็ดีไหม คิดถึงใจเขาใจเราแล้วเราก็จะทำอะไรมีเบรกอยู่บ้างใช่ไหมล่ะเออส่วนไอ้คนที่มันยินดีพอใจที่จะฆ่า อันนั้นก็เป็นเรื่องของเขาเขายินดีพอใจจะฆ่าเขาก็ต้องยินดีพอใจรับบาปรับกรรมอันนั้นของเขา แต่เราเห็นแล้วว่าบาปกรรมอันนั้นมันสร้างทุกข์ให้แก่เราเราก็พยายามหลีกเลี่ยงอย่าไปทำนั่นแหละดีที่สุดใช่ไหมล่ะแต่เราจะให้โลกนี้มันหมดไปจากการฆ่ากันเบียดเบียนนั้นมันเป็นไปไม่ได้หรอก ไอ้คนไม่กินเนื้อคนกันมันยังฆ่ากันทุกวันทั้งๆที่มีคุกมีตารางแล้วนับภาษาอะไรกับเนื้อเป็ดเนื้อไก่เนื้อหมูเนื้อปลา มันก็เป็นของธรรมดาเรื่องของโลกมันมีทั้งสูงมีทั้งต่ำมีทั้งลุ่มทั้งดอน ไอเราขอให้ยึดในหลักความดีความถูกต้องไว้มันใช้ได้ เออ เป็นแบบนั้นเข้าใจไหมนะเพราะฉะนั้นจะแข่งขันหรือจะไม่แข่งขันอะไรมันก็บาปทั้งนั้นแหละเออ ไม่ต้องไปชั่งตวงวัดมันว่ามันนี่มันจะหนักเบากว่ากันเท่าไหร่มันเท่าไหร่หรอก